เช้าเร็วอะไรขนาดนี้ โอเค ทำไมฉันยังไม่พร้อม หรอ เออ วันนี้ผมมีงานปะเนี่ย
วันนี้ไม่มีงานพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลย
เหงา ไม่เป็นไร ผมโทรเรียกพี่คนอื่นมาอยู่ด้วยดีกว่า เออ แล้ววิดีโอเมื่อกี้ที่ผมเห็นตอนเสียงรอสาย พี่ทำไงเนี่ย เท่จัด
อ๋อพี่สมัคร dtaccallMeVDO ไว้อะ
แล้วมันสมัครยังไงอะ
ง่ายมาก กดดอกจันสามหกเก้าดอกจันแปดเก้าแปดเก้าแล้วก็โทรออก
อันนี้ call center รับเองไหมครับเนี่ย แล้วมันแพงไหม
ไม่แพงแค่ยี่สิบบาท
โอเค เดี๋ยวผมลองทำดูดีกว่า สมัคร Call Me Video ก่อนดีกว่า โทรหาใครดี เพลงดีว่างปะมาบ้านหน่อยดิ เออ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ อยู่วะเนี่ยไม่รับโทรศัพท์มา
เอ้าไอ้พร้อมนี่หว่าคุยอะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ เจ๋งวะฮัลโหลพร้อมว่าไงเมื่อกี้โทรมา ได้ดีได้ดี เออว่าเดี๋ยวเจอกัน
What's up bro? ครับพร้อมครับ What's up bro? What's up bro?
ว้าวเฮ้ยของกินเต็มเลยอ่ะ
อิ่มแล้วนอนได้
ไปฝันดี เราเล่นเราเล่น
ทำอะไรอีกอ่ะมา
สวัสดีครับก็เปิดรายการกับ Another Boy Story นะครับ
เย้
และนี่นะครับก็คือ Another Guest ผมนะครับ
สวัสดีครับผมเอ็มนะครับ
เดี๋ยวตั้งคุณอ่ะ
มีมีผลงานอะไรอยากฝากเขาไหมครับ
ก็ปีหน้ารอดูปีหน้าแล้วกันครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับผมบีเวอร์นะครับผมก็ผลงานตอนนี้ก็รายการ
ก็รอดูปีหน้าเหมือนกันครับ
รายการ Top Talent นะครับผมก็ติดตามชมปีหน้าเหมือนกันครับ
สวัสดีครับตู้เซฟนะครับผมผลงานก็ปีหน้า
ปีหน้า
สวัสดีครับเจมส์นะครับก็ผลงานก็ปีหน้าครับ
เอาละทุกคนทุกคนจะได้ดูทุกอย่างครับในตอนปีหน้านะ
อ่ะแล้วเมื่อกี้คือพี่สงสัยว่าตอนที่พี่โทรมาเองใช่ไหมมันมีมิวสิกวิดีโอของเองไงขึ้นมาระหว่างรอสายพี่รู้ว่ามันคืออะไร
มันเป็นฟีเจอร์ใหม่ของทาง ดี แท็ก ดี แท็ก เข้ามีวิดีโอผมถามก่อนว่ามันหล่อไหม
ก็อย่างนั้นอ่ะ
เอาเฮ้ยเพิ่งรู้ว่ามันมีอย่างนี้ด้วยอ่ะอย่างนี้มันใช้ได้กับโทรศัพท์เกือบทุกรุ่นเลยป่ะ
ถามพร้อมเลย
เอาพอว่าไงครับ
ก็ใช้ได้โทรศัพท์เกือบทุกรุ่นเลยนะครับยกเว้น Apple ตอนนี้ยังไม่รองรับ
แล้วถ้าโทรหาใช้ซิมเครือข่ายอื่นเนี่ยก็ได้ไหมฮะ
มันก็ไม่มีอะไรนะแต่แค่มันก็จะไม่มีฟีเจอร์อันน่ารักน่ารักอย่างนี้ขึ้น
อยู่ใช่ เพราะว่าอันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ของทาง ดี แท็ นะครับ
เอางี้ดีกว่า สมัครยังไง ราคาเท่าไหร่
ข้อมูลนะครับจะขึ้นตามใต้วิดีโอนี้นะครับเห็นปะมันจะอยู่มันจะอยู่ข้างล่าง
มันอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนนะ อยู่ข้างล่างไหน
อยู่สักที่นี่แหละอย่าลืมไปสมัครกันนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด เอ็ม วี ของผมเยอะๆนะครับ เพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวดีแท็กันด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้การที่แบบคุณจะมากินข้าวปาร์ตี้บ้านผมมันเบเบไปนะครับ
ผม
ผมก็เลยคิดเกมขึ้นมาให้พวกคุณแล้ว
เอาละครับทุกคน
ก็คือต่อเพลงต่อใจต่อไปชิ้นอะไรดีนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนชิ้นนี่มันคือชิ้นอะไร
มันเป็นยังไง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกกติกาแล้วกัน ก็คือสมมติว่าคนมีคนเริ่มใช่ไหมเราก็เลือกร้องสักท่อนหนึ่งแล้วเนี่ยคนนั้นจบที่คำว่าอะไร คนต่อไปต้องขึ้นด้วยว่าคำนั้นใครหยุดเกินสามวินาที คุณจะโดนบทลงโทษ คุณต้องเลือกถอดอะไรสักอย่างหนึ่งชิ้น
จริงปะเนี่ย
ใช่ครับ พอบทลงโทษอ่ะครบสิบครั้งแล้ว ก็คือจะหยุดเล่นเกม
ถ้ากูโดนสิบครั้งไม่เหลืออะไรเลยนะ
คุณก็อย่าแพ้สิบครั้งดิผมเริ่มผมเริ่มบนซ้ายบนซ้ายทำไมฉันยังไม่พร้อมจะ
ขายของอ่ะ
ไม่พร้อม
เพราะอะไร
พร้อม แล้ว
มันต้องเป็นคำนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไม่ได้ฟังเหรอไม่ได้ฟังที่เขาพูดเลย
รอบนี้เป็นรอบสาธิต
ไม่ได้
เราเรามีกางเกงสองชั้น
อ่า
มาถึง
เย้
เอาละครับ อาร์ เอ็ม ดมดิ
เฮ้ยเจนค่ะนั่นอะไรมากับ
โอ้โหโคตรยากเลย
โบคิส
ไม่ได้
ไม่ได้ร้องมือทำไม่ได้เลย
เขาเลือกถอดนาฬิกา
คิดคิดแต่ไม่ถึงเธอ
เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม
ไม่รู้ว่า
ไหม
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 ฉันไหม
ไหม
ไอเอ็ม
โอ้โหมีต้องหูนะฮะ แล้วฉันนั้นสำคัญเท่าไร
หนึ่ง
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 สองสาม
โอ้แล้วมันยากเอาละ
โอ้ยยังพร้อม
ต้องหมดทุกคน
เออยังพร้อมต้องเสื้อแล้ววะเนี่ย
ไม่ใช่ผมว่าเปลี่ยนกฎไหมคือถ้าลงคำนั้นมันจะยากเกินไป
ยากเกินกูโป๊แล้วเนี่ย
คำนั้นก็ได้แล้วก็ตัวอักษรนั้นก็ได้โอเคเธอคงเคยเห็นฉันผ่านผ่านตาเธอเห็นกัน
ก็เพราะเธอทำให้ฉันได้เจอกับความรักเธอทำให้รักหาฉันจนเจอ
หนึ่ง
สอง
จอจาน
สาม
เจออะไรวะเกมนี้มันเยอะจริงเว้ย
เออมีนาฬิกา มีนาฬิกาคนเดียวในนี้
เจมเล่น
ฉันจะพาเธอไป ที่ไม่ใช่ที่ไหนแล้วมีแค่เรา
อ่ะเรา
หนึ่ง
รักฉันรักฉันเธอนะให้เธอเสียใจ
ไป
ใจหนึ่งใจใจต้องการได้ไหม
หนึ่ง
เอามาเอามา
สอง
สาม
ถอนมา
โอ้โหแต่ละคน
หกแล้วหกแล้วยังมีกางเกง
อ๋อหกแล้ว
สิบห้าไปสิบห้า สิบห้า
เป็นกดกลางเกมพี่ไหม
เออเปลี่ยนไปเรื่อยแค่อยากจะรู้ว่าตรงเออเธอยืนนั้น
ไปดีไหม
เธอกลัว กลัวหนึ่ง
ก่อนที่เธอจะไปเป็นของ
เฮ้ย
ตัวฟ้าสาง
สาม
สามสามสองสามอันนี้เป็นเท่าเพื่อนแล้วนะคุณเจมส์นะตอนนี้ไอ้สตอรี่มันหมดแล้วนะ
อ่าหมดแล้ว โอเคเจฟ
ในความจริงฉันไม่อาจรู้เลย
อ๋อ
สาม
เอาละครับคุณเอ็มครับ มีอะไรบ้างกางเกงเหรอ
แปดชิ้น
แปดชิ้นนะฮะ
ยิ่งน้อยฉันเคยได้ระวังอะไร
ลายอ่ะลาย
หนึ่งรักแท้รักเดียว
ได้อะ
ใจรุนดูรักกางเกงที่นุ่มมันสวยดีอ่ะดี
หนึ่ง
ตอนเด็กอ่ะ
สอง
สามไอ้บอสน่ะมึงไม่ได้เลยวะ พร้อมโชว์พร้อมโชว์
เก้าเราไปสายกลบ้างดีกว่า I just wanna see how I know you're the star
สตาร์
So I'm gonna love you
เฮ้ยเฮ้ย
like I'm gonna lose you like I say goodbye
แน่โดน
ถ้าให้ฉันแข่งกับเธอเพื่อลืมเรื่องราวของเรา
หนึ่ง
หนึ่ง
รัก เธอ หมดหัวใจ ใจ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 
มันไม่ได้ร้องแบบนี้เว้ย
อะไรเข้าไปเข้าไป
อ่ะเหลือวิเดียวถ้างั้น รอเรือ
เออ
หนึ่งสองสามรอเรือ
รักรักรักอะไรวะ ไม่เหลือแล้วดิ
เสื้อเหลือเสื้อเฮ้ยเราเรามั่นใจอยู่แล้วเราโชว์
โชว์ดิ
เอ้ย
พ่อลงมา
มีกางเกงด้วยนะ
ไม่มึงมึงอยากตรงนี้ไงก็ได้เห็นชัดๆเออ
เออ
หนึ่งพยายาม
ฟ้าถ้าไม่สม
มาต้องใจไล่
ไร
หนึ่ง
รักรักเธอทั้งหมดคงหัวใจ
ใจฉันมีแต่เธอ
โอ้โหนี่ได้นอกจากเธอไม่ได้เลี้ยวใคร
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก
เฮ้ยเร็วเลย
มาอยู่ให้ความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันหนึ่ง
วัน
สอง สามโดนวัน
เออผมผมเริ่มสงสารเจ็บแล้วจริงๆนะ
เฮ้ย
เขาให้เอา
เอาให้เอาหมอน
ที่บ้านเธอมีอีกไหม
มีอีกไหมมีอีกไหม
เฮ้ยพอแล้วเธอเธอ
เธออีกแล้วเหรอ
เธอ
เธอไม่อาจเอารักไปจากหัวใจ หัวใจก็พอแล้ว
เอาใจ
ใจใจใจ
จากวันนั้นฉันไม่รู้ว่านานเท่าไรที่เรา
เราครับผม
รอความรัก
โห
จากใครสักคนเข้าใจ ใจมาเอาง่ายๆเลย
จากนี้ใจจะมี
เขาน่าโตมากับกามิกาเซ่
แค่เธอ เสียงของหัวใจตะโกนว่าเธอคนที่เฝ้ารอ
รอ
รัก เหมือนกันเลย
ถึงแม้ว่าเขาจะถอดเกือบหมดแล้วแต่เขาก็มีอีกชิ้นหนึง
เดี๋ยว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 นี่เก็บหมดยังเอาหมอนออกพออ่ะ
เฮ้ยเขาไม่ให้เอาผ้าห่มเอาเอาแบบเอาเอาแบบเอาปีหัวนมได้ปีหัวนมได้แบบ
เออเลยเออเลย
เอาแบบเออปีหัวนม
I don't I don't smoke
โมกเลยเหรอ
เดี๋ยว
ได้
smoke smoke
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนไหน
ไหนสามเออไหน
โอ้โหเหลือเต็มตัวเลยพี่ว่า
ไหนอะไหนอะชิ้นไหนที่จะถอด
นี่นี่นี่เอาละยังเหลือโควต้าหนึ่งอันอ่ะ
绿色为着你，心中
อย่า
你，莫在样样是够了手里呢。
นานเท่าไรแล้ว ที่ในชีวิต
อ่า
ทำให้ใจของฉันรู้สึก
สองรัก
เราไม่ไหว
เร็วอ่ะพี่
เธอมีหนึ่งใจ
ใครขอควาย
ตอนนี้มีทั้งหมด สิบสี่ ชิ้นแล้ว เหลือชิ้นสุดท้ายครับมันจะมีแค่เรา สามคนแล้วเพราะอีกสองคนนี้น่าจะไม่มีอะไรให้เหลือ
ครับผม
ผมเริ่มก่อนก็ได้
โอเคอ่ะวนซ้ายนะ
อาจจะเผลอแค่บางที อาจจะมีบางบางคราอาจจะรู้สึกว่าว่าไงพี่เบ้า
หนึ่ง
ว้าว
เอาเลยครับ
เฮ้ยนี่เนียนอันนี้เนียนเลย ก็เล่นเกมนะครับ ครบ สิบห้า ตาแล้วนะครับ ที่ทำโทษนะครับ ก็ขอบคุณดีกว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทาง ดี แท็ก ด้วยนะครับ ที่ทำให้มีคลิปนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ คุณเอ็มนะครับ ที่มาร่วมสนุกในวันนี้นะครับ
ไหว้ไหว้ก่อน
ขอบคุณพี่เบอร์ด้วยนะครับที่มาในวันนี้นะครับขอบคุณพี่ตู้เซฟนะครับและขอบคุณเจฟนะครับ ก็เอาไว้ติดตามนะครับ อี พี หน้านะครับ Another Boy Story นะครับจะเป็นอะไรก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดูกด้วยนะครับ
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งกระดูกอยู่ไหนถามก่อน อี พี ต่อไปนะครับผมจะทำอะไรนะครับรอติดตามด้วยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ทำตัวเนียนๆเข้าไป เฮ้ยพี่ว่าไงมีใครอยู่หรือเปล่า เราไปเจอกันนะครับคลิปหน้านะฮะ